เรียนท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะคะ แล้วก็เรียนผู้เข้าร่วมประชุมทุกท่านนะคะ ในโอกาสนี้นะคะดิฉันนางหวีจังหวัดชุมพรณโอกาสนี้นะคะ ในโอกาสนี้นะคะก็ขอเรียนเชิญท่าน วิสาภูลศิริรัตน์นะคะ ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพรนะคะ ด้านบนเวทีนะคะ เพื่อฟัง คำกล่าวรายงานนะคะ
ศิริรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพร กับผมนายเกื้อศักดิ์ทาทองผู้เชี่ยวชาญด้านวิศวกรรมโยธา ในนามของกรมชลประทานขอขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูงที่ให้เกียรติมาเป็นประธานเปิดการประชุมนิเทศโครงการคลองสวี เป็น ลุ่มน้ำคลองสวีเป็นลุ่มน้ำที่ประสบปัญหาทางด้านน้ำไม่ว่าจะดอนได้ทำเรื่อง ร้องขอน้ำโดยดูเรียงลำดับความสำคัญ เพื่อจะจัดปัญหาได้สอดคล้องกับความต้องการของพื้นที่อย่างแท้จริง ข้อมูลต่างๆที่ได้จากการรับฟังในวันนี้ ทาง
รูปนะครับเรียนท่านนายอำเภอ สวีนะครับท่านผู้กำกับการสภ.สวีนะครับท่านเกื้อศักดิ์ทาทองนะครับท่าน ผู้เชี่ยวชาญด้านวิศวกรรมชลประทานผู้แทนกรมชลประทานนะครับท่านผู้ในการ องค์การชลประทานชุมพรท่านที่ปรึกษานายกและท่านผู้แทนท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดชุมพรแล้วก็ทุกท่านนะครับ เรียนว่า เดี๋ยวท่านผู้เชี่ยวชาญเชิญท่านไม่ได้เดี๋ยวเชิญ นะครับก็เรียนครับเมื่อกี้เข้ามาในห้องตกใจนะครับคิดว่าตอนแรกเมื่อเช้าทางคณะที่ปรึกษาไปคุยนะครับคิดว่า มาเนี่ยเดี๋ยวคนสวีมากันน้อยนะครับแต่คนเข้ามาเนี่ย ที่ เราประสบปัญหากันมาเรื่องอะไร ต่างๆเนี่ยผมคิดว่าพี่น้องชาวสวีทุกท่านนะครับแล้วก็ผู้แทนส่วนราชการต่างๆพระคุณเจ้าทุกรูปที่ท่านอยู่มาเนี่ยท่านทราบดีนะครับว่าพอมาปุ๊บตุลาปุ๊บเรามาเจอเลย เมื่อกี้ถามท่านในอำเภอสวีว่าท่านนายกเขาค่ายเขาทะลุระยะมาหรือเปล่านะครับเพราะว่าที่41เส้น41ตรงแถวๆตรงนี้จริงนะแต่ว่าให้ทำข้อมูลเตรียมไว้แล้วนะครับให้สิ่งต่างนี่คือปัญหา
ผู้มาประชุมในวันนี้นะคะรูปหมู่ร่วมกันนะคะ
3 2
บริหารงบประมาณ บริหารบุคคล ในกิจการนักเรียนในวันนี้นะครับ ก็มาดำเนินการแทนท่านผู้อำนวยการไกรวันสังกษาท่านติดราชการที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับโรงเรียนสุวิทยามีความยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับ ที่ได้ให้บริการชุมชน ทั้งระดับจังหวัดและระดับอำเภอเสมอมา ในวันนี้ก็ทางโรงเรียนสุวิทยาก็พร้อม การตอบรับเช่นดีอย่างวันนี้อีกเช่นเคยนะครับ ในวันนี้ก็ขอขอบพระคุณทุกท่านครับ ขอบคุณครับ
ไปนะคะทางโครงการก็จะขอนำเสนอนะคะกระบวนการศึกษานะคะแล้วก็ความสำคัญแล้วก็ที่มาของตัวโครงการนะคะตลอดจนนะคะแผนการดำเนินงานที่จะเกิดขึ้นนะคะหลังจากนี้นะคะประมาณอีก 8-9 เดือนข้างหน้านะคะแล้วก็ให้ทุกท่านทราบว่า
ผมอรรถพลชำนาญเวชกิจนะครับ ก็จะมาขอนำเสนอนะครับในการดำเนินงานโครงการนะครับ รวมถึงความเป็นมาต่างๆ วัตถุประสงค์ของโครงการนะครับ ว่าโครงการศึกษาแผนหลักและความเหมาะสมการบรรเทาอุทกภัยอำเภอสวี ครับขออนุญาต นำสไลด์หน่อยครับ มีมาอย่างไรนะครับก็ ไปที่สไลด์นะครับ ความเป็นมาของโครงการนะครับ จะมีการนำเสนอนะครับรวมแล้ว6หัวข้อด้วยกันครับ จะมีหลักการและเหตุผลนะครับแนวทางการศึกษาแผนหลักนะครับแนวทางการศึกษาความเหมาะสมนะครับ การมีส่วนร่วมของประชาชนนะครับ แผนดำเนินงานนะครับ ครับ เนื่องจากจังหวัดชุมพรนะครับ ประสบ ปัญหาอุทกภัยเป็นประจำทุกปีนะครับในช่วงเดือนพฤศจิกายนนะครับ ถึงเดือนมกราคมนะครับ ก็ตั้งแต่ 2522 นะครับ 2540 54 นะครับ 60 64 จนถึงปีล่าสุดปี 65 นะครับ โดยเฉพาะในช่วงเดือนธันวาคมครับ จะมีการ ส่งนะครับ ด้วยน้ำด้วยรถบรรทุกนะครับ เพื่อ แจกจ่ายให้กับพื้นที่ในพื้นที่อำเภอ ลุ่มน้ำคลองสวีนะครับ ก็เนื่องจากว่ามีการผันแปรลักษณะของน้ำก็จะไหลค่อนข้างเร็วนะครับ แล้วก็จะมีปัญหาการขาดแคลนน้ำนะครับจะเห็นว่ามีรถบรรทุก